เป็นหยังอันเป็นยูทูบเบอร์คือมาปลูกมัน เพิ่นว่า อ้าว จักไผสิถามบ่ถามละ อันนี้ตอบเองก็ได้ <laughs> ตอบเองก็ได้ค่ะ เป็นหยังคือมาปลูกมันว่าติ ตอนนี้บ่
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เกษตรอิสานใต้โดยสาวภูจอง ช่องคนอารมณ์ดีมาแล้วค่ะ สัปดาห์นี้ค่ะ บ่ได้ออกสวนเนาะ พี่น้องท่านใดที่ติดตามสาวภูจองอยู่ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ เพราะว่าอาทิตย์นี้ติดภารกิจนี่ค่ะ ปลูกมันสำปะหลังเนาะ อันนี้เป็นอาชีพเสริมค่ะ แต่ว่าอาชีพหลักก็คือเป็นยูทูบเบอร์ไปถ่ายสวนนั่นล่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อค่ะเด้อ ขอเวลาปลูกมันอีก 1 อาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องออกไปเยี่ยมสวนเนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องกำลังเห็นอยู่นี่ค่ะ นี่ล่ะภารกิจมื้อนี้ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธีการปลูกมันของสาวภูจอง เป็นเทคนิค บ่แม่นอาชีวะเด้อค่ะเด้อ ไปเบิ่งกันว่าสาวภูจองมีเทคนิคจั่งใด แต่ว่าบ่อยากให้คาดหวังค่ะ ว่าสิเป็นมืออาชีพ เพราะว่าอันนี้เป็นการปลูกมันเทื่อแรกของสาวภูจองค่ะ ปะ ไปเบิ่งกันค่ะ ค่ะ ตัวนี้เป็นลำมันค่ะ หลังจากที่เฮาตัดแล้วเนาะ เฮาตัดต้นเพิ่นแล้ว เอาหัวแล้ว เฮาก็สิเอามาเก็บไว้แนวนี้ค่ะ เป็นท่อนพันธุ์นั่นเอง เฮาสิเอาอันวางส่วนทางลุ่มเพิ่นนี่ ให้จู๋ขี้ดินค่ะ เพื่อว่าเพิ่นสิได้ปลงฮาก เพิ่นจั่งสิบ่ได้ตายเนาะ ท่อนพันธุ์นี่ คันแม่นว่าเหง้าเพิ่นบ่ฮอดขี้ดิน เพิ่นสิแห้งตายได้เด้ค่ะ บัดนี้นี่ก็เอามาตัดออกแนวนี้ค่ะ ตัดส่วนท้ายออกประมาณ 2 ข้อนิ้วค่ะ บัดนี้ก็ตัดตัวนี้เอาเด้อนี่ ความยาวประมาณ 20 ถึง 30 เซนค่ะ ตอนตัดนี่ระวังอย่าให้เพิ่นถืกตาเด้อ คันตาเพิ่นแตกใบเพิ่นสิบ่ปลงเด้อค่ะ นี่ประมาณนี้ อันนี้เอา แล้วก็เอาปลายถิ่ม
อันนี้เป็นอาชีพเสริมค่ะ ปลูกมันหน้าร้อนเมษาเลย อันลำมันค่ะ เพิ่นสิตัดออกมาให้สั้นๆ แนวนี้เนาะ ประมาณ 20 ถึง 30 เซนค่ะ นี่ตัดออกมาแนวนี้ จากนั้นเฮาสิทำการเอามาลงขี้ดินปลูกค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไปปลูก อ๋อ ลืมบอก อันนี้เป็นการปลูกแบบบ่มีเครื่องทุ่นแรงเด้อค่ะ ใช้อัตโนคนล้วนๆ ค่ะ <laughs> บ่มีรถปลูกมันเด้อ อันนี้ใช้คนค่ะ บัดนี้นี่ยามเฮาเสียบนี่ค่ะ เฮาจะต้องเอาอันนี่ เห็นบ่ หน่อน้อยๆ เพิ่นนี่ ให้เพิ่นซี้ขึ้นข้างบน เพื่อว่าอันบัดยามเพิ่นเกิดเพิ่นงอกขึ้นมา ใบเพิ่นสิโป่งออกจั่งซี้ แล้วก็ฮากเพิ่นสิโป่งออกในนี่เนาะ แล้วก็ท่อนพันธุ์ตัวนี้บ่ได้แช่นะคะ บ่ได้แช่หยังเลย ปลูกแบบสดๆ เลยค่ะ ได้ลำมันมาแนวนี้ค่ะ เฮาก็เอาใส่ภาชนะ ใส่คุใส่ถังเฮาค่ะ บัดนี้นี่มีเทคนิคน้อยๆ ค่ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไปปลูกนี่ ให้เฮาเรียงหัวเรียงท้ายไว้ก่อนค่ะ เพื่อว่าตอนเฮาไปเสียบลงนี่ มันสิง่ายแหม คันเฮาบ่เรียงหัวเรียงท้ายไว้ ตอนเฮาไปเสียบเฮาสิต้องเบิ่งสิอีก มันตากแดดมันร้อนแหมค่ะ ตัวนี้เฮาสามารถเฮ็ดในฮ่มได้อะ เฮ็ดในฮ่มเนาะ ตัวนี้ เอาตัวนี้ลง เอาตัวนี้ ตานี่ตั้งขึ้นเนาะ ให้สังเกตเบิ่ง เอ้า เห็นบ่เนาะ อ่ะ เอาตัวนี้ค่ะ เป็นตัวอย่าง นี่ ให้ตัวนี้เพิ่นซี้ขึ้นมาเทิง เพื่อเฮาเสียบปุ๊บจั่งซี้ เพิ่นจั่งสิได้โป่งขึ้น แล้วก็ฮากเพิ่นสิได้แทงลงดินเนาะ ทำการเรียงใส่คู่ไว้ก่อนค่ะ อ่ะ ระหว่างที่เรียงมันใส่คู่ค่ะ กะสิโม้ไปนำเนาะ เป็นหยังอันเป็นยูทูบเบอร์คือมาปลูกมันเพิ่นว่า เอา จักไผสิถามบ่ถามละ อันนี้ตอบเองก็ได้ <laughs> ตอบเองก็ได้ค่ะ เป็นหยังคือมาปลูกมันว่าติ ตอนนี้บ่ทันได้มีรายได้จากยูทูบค่ะพี่น้องคะ ก็เลยจะต้องหารายได้ค่ะ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าในอนาคตนี้ยูทูบสิสามารถสร้างรายได้ให้สาวภูจองได้บ่ อันนี้บ่มีไผตอบได้ค่ะ สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ตอนนี้ก็คือว่าเฮาก็เฮ็ดเกษตรแบบเดิมๆ ควบคู่ไปนำจั่งซี้แหมค่ะ ตอนนี้สาวภูจองก็ปลูกผลไม้นำค่ะ ปลูกบักสีดากับบักทันเนาะ บ่ทันได้มีผลผลิตค่ะ เพราะปลูกได้ 2 เดือน เฮาก็บ่ฮู้อีกค่ะว่าอนาคต อันสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตบ่ สิขายได้บ่จั่งซี้ บ่ทันมีไผตอบได้ค่ะ ก็เลยจะต้องเฮ็ดเกษตรแบบเดิมๆ เกษตรเชิงเดี่ยวนี่ไปนำ เป็นพืช เขาเอิ้นว่าพืชระยะกลางเนาะ ตัวนี้เนาะ เป็นมันสำปะหลัง แล้วก็มียางพารานำค่ะ จัดอยู่ในประเภทเดียวกัน พืชระยะกลาง ต้องมีค่ะ เพราะว่าเฮาอันสิหวังตั้งแต่สิเอาแต่ผลไม้อย่างเดียวบ่ได้ค่ะ เพราะว่าผลไม้นี่เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกค่ะ เพื่อนๆ คะ ค่ะ สิ่งที่ชอบนี่ก็สิเป็นการเฮ็ดผลไม้ เฮ็ดแนวมันกินได้ค่ะ ที่สาวภูจองชอบเนาะ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดเพื่อได้เงินแน่ๆ ค่ะ เฮ็ดแล้วได้เงินแน่นอน เพราะว่าเพิ่นมีตลาดรองรับเนาะ พวกเกษตรเชิงเดี่ยวจั่งใดมีนายทุนรองรับแน่นอนค่ะ ได้เงินแน่นอน แต่ว่าอาจสิได้บ่หลาย เพราะว่าเฮากำหนดราคาบ่ได้จั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยต้องเฮ็ดเพื่อเอาไว้เลี้ยงชีพเจ้าของแหมค่ะ เขาบอกว่าเฮ็ดในสิ่งที่ใช่ก่อน คันมีเงินเหลือ จั่งค่อยไปเฮ็ดในสิ่งที่ชอบ เพิ่นว่า <laughs> อันนี้คำเพิ่นบอกเป็นจริงเลยค่ะ สาวภูจองก็บ่ได้มักดอกค่ะ ปลูกมัน แต่ว่าก็ต้องเฮ็ดเพื่อให้เฮามีรายได้มาหล่อเลี้ยง มาเลี้ยงชีพเฮาเนาะ เพราะว่าอันเงินนี่เป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตเด้ค่ะ เงินซื้อทุกอย่างบ่ได้ก็จริง แต่ว่าการนั่งไห้ในรถเบนซ์ค่ะ มันหรูกว่านั่งไห้เทิงจักรยานเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ พี่น้องคะ ก็เลยต้องเฮ็ดตรงนี้ต่อไปค่ะ บ่ได้เป็นคนปฏิเสธเงินเด้ เป็นคนมักเงินค่ะ มัก มัก มักหลายพุ้นละ เอ้า บ่ได้มักน้อยเลย มักหลายเลย ย้อนกลับมาหม่องว่ายูทูบเบอร์เป็นหยังคือต้องมา โอ้ย หมาลักขนมละบัดทีนี้ <laughs> เอาขนมมากินนำ หมาลักขนม เป็นหยังคือต้องมาปลูกมัน ก็อย่างที่บอกค่ะ เงินเป็นสิ่งที่จำเป็นเนาะ สำคัญแล้วก็จำเป็น เป็นปัจจัยที่ห้า เอา มีท่านผู้ชมมาละบัดทีนี้ อ้าว จะแม่นลาวคัก เอา จริงๆ อยากไลฟ์สดอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าอยู่ไฮ่บ่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไหมคะ สัญญาณบ่ชัด เป็นปัญหาอุปสรรคกับการไลฟ์เนาะ คนกินคำหนึ่ง หมากินคำหนึ่ง อันนี้ค่ะ แซ่บ ผู้ลางคนเพิ่นเอิ้นข้าวแตน ผู้ลางคนเพิ่นเอิ้นนางเล็ด คนโบราณเพิ่นเอิ้นข้าวพองนะ วิดีโอนี้น่าสิไลฟ์สดเนาะ เอาพอก่อน ไปเฮ็ดเวียกก่อน จั่งค่อยมากิน ไปเฮ็ดเวียกก่อน ไปปลูกมันก่อน เอาอยู่ก่อน โอ้ เอา อันนี้ผู้ใดอยากกินค่ะ ไปติดตามอยู่ติ๊กต็อกเด้อ มีขายอยู่ค่ะ สาวภูจองรีวิวแล้วก็ขายนำพร้อมเนาะ สำหรับนางเล็ดค่ะ <laughs> บัดนี้เนี่ย โอ้ยเนาะ จะแม่นนอกเรื่องเก่ง เฮ็ดไปเรื่อยๆ ค่ะ คันเฮามีรายได้แล้ว เฮาจั่งไปเฮ็ดในสิ่งที่เฮามักค่ะ คันมีรายได้ที่เพียงพอมั่นคงแล้ว บ่มาปลูกมันก็บ่เป็นหยังตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นค่ะ ก็เลยต้องปลูกมันสำปะหลังไปนำ แต่ว่าในใจนี่บ่ได้มักดอก อันเฮ็ด <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะค่ะพี่น้องคะ คือเฮาเฮ็ดงานประจำเฮาก็บ่ได้มักเด้ค่ะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดเพราะว่ามันได้เงินเนาะ โอ้ย พี่น้องคะ บัดทีนี้หลังจากที่เรียงตรงนี้แล้วค่ะ ไป สิพาไปปลูก นี่ค่ะ แล้วแล้ว เอาไปสองคุ พู้น เห็นบ่ คนนั้นกำลังปลูกค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มันสิปลูกตรงนี้ละ ปลูกแต่มื้อวานแหละค่ะ ทันแล้ว เฮ็ดแต่ยามฮ่มๆ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้จ้าวค่ะ ใส่มันตอนเที่ยงนี่แหละ ทั้งเบิดเนื้อที่ตรงนี้ 3 ไร่ค่ะ แล้วก็มีอันนี้ ปึ๊บ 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 ฝั่งนี้ค่ะ เป็นอันปลูกเฮ็ดสวนบักสีดา แล้วก็ฝั่งพู้น ทางพู้น ทางพู้น เป็นยางพาราค่ะ อ่ะ ปะ ไปปลูกกัน นี่ค่ะ ได้แล้วเรียบร้อยแนวนี้ เป็นกำลังใจสาวภูจองเลยเด้อค่ะ เทื่อแรกของการปลูกมันค่ะ สู้ๆ <laughs> อ้าว ได้มาแนวนี้ละค่ะ โอ้ นี่ยามเฮาปลูกค่ะ แนวนี้ค่ะ อ้าว อย่าโฟกัสถุงมือเด้อ มีที่มาที่ไปอยู่เด้อค่ะ ถุงมือนี่ ที่ขาดแนวนี้ดีค่ะ เพราะว่าเฮาสิได้เอาตัวนี้มาเล่นโทรศัพท์ได้ คันแม่นถุงมือบ่ขาด เพิ่นสิเคลียร์โทรศัพท์บ่ได้ค่ะพี่น้องคะ นี่ เสียบเข้าไปค่ะ ปึ้งหนึ่ง เฮาเรียงหัวเรียงท้ายไว้แล้ว เสียบเข้าไปประมาณนี้ค่ะ เสียบจนสุดเท่านี้ละ เพิ่นสิลงได้ประมาณสองข้อเท่านั้นละค่ะ นี่ประมาณสองถึง นี่ ประมาณนี้เต็มที่สี่ข้อค่ะ ดินเพิ่น เฮาสิแทงได้ประมาณส่ำนี้ละ อ่ะ สุดเลยเด้อนี่ นี่ค่ะ พ้นส่ำนี่ คันเฮาบ่เรียงหัวเรียงท้ายไว้ค่ะ เฮาก็สิไปยืนตากแดดแนมเบิ่งอันใดหัวอันใดท้าย พุ้นน่ะ แดดตอนเที่ยง ปะ ลุยค่ะ โอ้ โอ้ ความห่างค่ะ ความถี่ความห่าง ปึ๊บ นี่ค่ะ จากตัวนี้ไปตัวนี้ ประมาณ 1 ศอกเด้อค่ะ 1 ศอก นี่ คูมัน ปลูกไปจนสุดนี่แหละค่ะ เสียบ เสียบไป เอ้า เสียบให้เบิ่งอีกก่อน ผู้ลางคนมันว่า ฮู้ กะลาปลูกมันก็มาถ่ายให้เบิ่ง เอา <laughs> เอานี่ค่ะ ปลูกไปจนเบิดนี่แหละค่ะ แท้ๆ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อ่ะ อีกประมาณ 1 อาทิตย์เพิ่นก็สิโป่งใบแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
อ่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าลืมติดตามไว้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิพาไปเยี่ยมชมสวนค่ะ รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าสาวภูจองได้ถอยไมค์มาใหม่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายก่อนจากกันค่ะ ฝากคำคมดีๆ ไว้คือเก่าค่ะ เพิ่นบอกว่า ทำในสิ่งที่ใช่ พอตั้งหลักได้ แล้วค่อยย้ายไปทำในสิ่งที่ชอบ เพิ่นว่า เอาฟังอีกเทื่อเด้อค่ะ เฮ็ดในสิ่งที่ใช่ ให้ตั้งหลักได้ แล้วจั่งย้ายไปเฮ็ดในสิ่งที่มัก เพิ่นว่า อ่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ พ้อกัน EP หน้า EP นี้ไปละค่ะ สวีดัส สวัสดีค่ะ